สุ นันตุ ดูราสัพพเคราะห์ตั้งหลาย เคราะห์เตียวกายในสิบสองราศี เคราะห์มาราวีมวลมาก ข้อที่ห้อนให้หากมีหลาย เคราะห์เมื่อคืนที่ไม้บ่หัน เคราะห์เมื่อวันที่ไม้บ่หู เคราะห์เมื่อยามฟู ปากจา เคราะห์ที่มาจากทิศตั้งแปดเคราะห์นี้ ลีแขวดเนไกล เคราะห์จังไรเดิมมาเก่าก่อนขอเอาร้อนไม่ในอกสวง เคราะห์ตั้งปวงอันมีเยื่อง ร้ายขอฝูงนี้ หลีกไป ปัน ขออังเจิญสัพพะเคราะห์เมื่อคืนเมื่อวันเคราะห์บ่หูบ่หัน จุงนิราชขาดหายไปจากภวรกายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ของพระสกนิกรปวงชนเจ้าตาย ดัง อัน ขออังเจิ น สมเด็จพระพันปีหลวงนั้นได้สถิตเสถียรตั้งมั่น มีความสุขสำราญบานใจ หรไทยเตี้ยงมันได้อยู่กำจู ศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปตลอดต่อเต้ายาวจีวังนั้นจุงจักเมเตี้ยงแต่ดีลี แด่เตอ สัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโรกาวินัสสันตุอเสสโต อาจา ใจโส อาจาใจ โย อาจจะในวันนี้ ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสี และวันสาย เป็นวันเปิกเศษกาบไก่จืนเจียงคานวันนี้วันเม็งก็หมดสาย วันไตก็หมดปลอดวันนี้เป็นวันแก้วยอดพญา วัน บาทนี้ หมายมีคณะสงฆ์หนเหนือสิบหกจังหวัดพร้อมด้วยคณะข้าราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่าของเมืองไทย ปากันตกแต่งแปงขันบายสี อันผดับผดา ด้วยบุพามาลาลายอันและลายสิ่งมาหอมรสยิ่งละเมา วน ปักแซมซ้อนลายจาดปักซ้อนกาบบายสี มีตังดอกจุมปีและกาแกดสาวรสแสดหอมกลาย มีตังเกียงผ้าใหญ่และผ้ามานมาหอมรสสวนสุรากุ นมีตังดอกหอมนวลและกุหลาบมางามสะอาดปอตา มีตังดอกเกตวา การเกศสลิเตศบันงามีตั้งดอกมะลิลาอ่อนน้อมดี สารปีหอมสวาด มีตั้งดอกบุญนาคและหอมไกล ของกินอันใด ก็พร้อมเสียงมีทั้งหมากเมี่ยงและมูลี มีตั้งแคบหมูกวนและเมียงมีเครื่องทวนที่นานา เครื่องพุนจาตกแต่งตามปุ่นแป้งเดิมมีมีตั้งกัตตลีกรวยอ้อย หวานจืนจ้อยเอาใจ เข้าตั้งหลายก็เสาะสอดหาเอามา เปื้อจะขอตูนอาราธนา สามสิบสองควา นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของหมู่เฮาตั้งหลาย ข้าเจ้าขออังเจิญสามสิบสองขวัญพระแม่เจ้า จุงเสด็จคืนสู่วรโน กา ยา สามสิบสองขวัญอย่าไปอยู่ที่ศาลาสูงเก่าห้อง อย่าไปอยู่ที่ฟ้าร้องแผ่นดินสุดอย่าไปอยู่ที่สมุทรหลวงกงกาใหญ่กว้างขวาน พระแม่เจ้าจ้างอย่าไปอยู่ต้องจ้างเอราวัณ ขวัญตะวันจุงมาอยู่ที่ตะวันตั้งเก่า ขวัญสมเด็จพระพันปีหลวงเจ้าอย่าไปอยู่เมืองอย่าเท่าดอกซ้อนมัน ขวัญหูมีตังกู้มาอยู่เตรียมแฟงมาตั้งขวัญหลังขวัญแลขวัญแข้งขวัญแขนขวัญมือที่เคยสวมสุบแวนไฟอ่างมาดูสลังเตรียมคิง เฮือมาตั้งขวัญ ตีเคยย่ำใส่ดินและน้ำต้อง ข้าเจ้าขอเอิ้นเรียก ร้อง สามสิบสองขวัญจุงคืนสู่ห้องวรโน กา ยาบัดเดียว เดียวนี้แหละนะ จยตุภวังจยมังกลังเตอ อาจา ใจ โส อาจาใจ โย ข้าเจ้าขอผูก มือเบื้อง ขวาและเบื้องซ้ายผูกมัดไว้ ขวัญพระแม่เจ้าวาน เฮือจิตใจบานอย่าเกียดอย่าสมเสียดอ่อนต งสะปะกังวลก็ หายขาดสะปะพยาธิก็หายไป ซ้ำพรำดุจจะดังน้ำกริ่งตกจากใบบัวใบบอนนั้นสายสิบปียังไปที่อื่นหมื่นปีอย่าไปไหน ได้เสด็จอยู่เป็นร่มโพสไร ปกห่มเกล้าของพระราชวงศ์จักรีนั้นเล่า พระสกนิกรเจ้าไทยตั้งหลายไปตลอดร้อยสาวภวัตสา นั้นจุงจักเมเตียงแต่ดีลี เด เตอ จยสิทธิธนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง วุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต